สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาเก็บผักแล้วนะคะ ก่อนที่จะเก็บผักก็อย่าลืมเจือจางน้ำปุ๋ยก่อนนะคะ เพื่อลดอาการใบขมในผัก แล้วก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเราแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่าเก็บผัก ยี่สิบสี่ กล่องโดยประมาณนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ต้น จะมาดูกันว่าจะได้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะได้กี่บาทในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ รอบนี้มีกรีนโอ๊กเก้ากล่องนะคะ เพื่อนๆเก้ากล่องให้ดู ขนาดต้นก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ดูว่าจะได้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วจะขายได้กี่บาทกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวพามาชม ต้นผักนิดนึงนะคะ โดยโดยรวมแล้วนะคะอ่าอันนี้เป็นเรดเรดยังออกไม่ได้นะคะ เพราะว่า ยังต้นเล็กอยู่ ยังต้องเลี้ยงไปอีกประมาณ สี่ห้า วันนั่นแหละนะคะอ่าอันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ รอบนี้ต้นไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีนะคะ ต้นกำลังดีเลยนะคะ แอมเจาะที่แปดต้นนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆถามเข้ามาว่า ต้นจะเบียดกันไหมเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอเน้นขายที่ครึ่งกิโลด้วยแหละ ลูกค้าจะสั่งครึ่งกิโลเยอะ แล้วก็ ต้นใหญ่มากไปมันก็ได้จำนวนต้นน้อยนะคะ มันจะดูได้น้อยก็เลยก็เลยแปดต้นนี่แหละ โอเคแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ ก็ ต้นประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดู แล้วเดี๋ยว ช่วงที่แอมเก็บแล้วก็จะชั่งกิโลดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะว่า จะได้ทั้งหมดกี่กิโล แล้วก็จะได้ตังค์อยู่ที่กี่บาทนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดู เมื่อวานที่เก็บผักออกไปแล้วนะคะ ทั้งหมด มี ยี่สิบสี่ กล่องนะคะ แต่ว่าออกไปแล้ว ยี่สิบ กล่อง น้ำหนักได้อยู่ที่แค่ สิบห้า กิโลเองนะคะ รอบนี้นะคะ ก็เป็นเงินที่อยู่ที่กิโลละร้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะคะ ค่ะ นี่ก็คือที่เก็บออกเมื่อวานนะคะ ขายยังไม่หมดนะคะ ยังมีลูกค้าที่ เป็นแม่ค้าแต่ว่านัดรับวันนี้นะคะ ก็จะเก็บส่งวันนี้นะคะ ก็เลยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือปกติเอ่อที่บอกเพื่อนๆว่ามี ยี่สิบสี่ กล่องนะคะ จริงๆแล้วขายไปที่ ยี่สิบ กล่องแล้วนะคะ ได้อยู่ที่แค่ สิบห้า กิโลเองนะคะ ก็น้ำหนัก เฉลี่ยจริงๆแล้วขอจะทำเป็นถุงครึ่งกิโลเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงละหกขีดซะส่วนใหญ่นะคะ น้ำหนักมันก็เลยจะลดลงมานิดนึง เฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ที่ต้นหนึ่งก็จะประมาณขีดหนึ่งนี่แหละ ขีด ขีดอ่อนๆนะคะ ไม่ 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 ไม่หนักมากนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ เตโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็ถึงรอบเก็บแล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ยถ้าได้ต้นโตๆเหมือนกรีนปัตตาเวียรุ่นนี้ก็น่าจะน้ำหนักดีอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าของจะเวลาชั่งเนี่ยก็จะนู่นแหละ จะให้เกินไป เกินน้ำหนักไปอยู่ที่สักถุงครึ่งกิโลก็จะชั่งอยู่ที่หกขีด น้ำหนักมันก็เลยจะได้น้ำได้จำนวนกิโลน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ ก็เอาที่ลูกค้าสบายใจด้วย แล้วก็เราให้ ให้ ให้เรามีลูกค้าด้วยนะคะ มันก็แล้วแต่พื้นที่ด้วย อันนี้เป็นการขายในพื้นที่หมู่บ้านด้วยแหละนะคะ มันก็เลย เอ่อ จะตึงมากไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยรุ่นนี้ก็กำลังจะออกนะคะ มันเป็นคนละรุ่นกันหมดเลยนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ